สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้และเพื่อน OFFiCIAL ครับ ตอนนี้เราเบิ่งการแต่งหน้าแต่งตัวแบบชั้นครูนะครับ พี่น้องครับ การมัดหัวแบบโขนนะครับ แบบระดับปรมาจารย์เลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้พี่เอก อันนี้เป็น <coughs> เป็นยังเนี่ย มันลึงเหรอเว้ย มันมาสมินไหม พูดอ่ะยิ้มเปื่อยๆอยู่ในกล่องอยู่ในกระจกพูดอ่ะ เจอล่าเหรอเฮ้าพี่น้องครับผม เราแซ่บกะเป็นไงครับเป็นไงเป็นไงครับมื้อนี้ครับเป็นโอเคป่ะครับมานป่ะครับมื้อนี้
บ่
<laughs> ประบานกันครับ
มันไหล
พวกเราครับพวกเรา
มันไหล
ประมาณมื้อนี้เดี๋ยวกลับมาเนาะ สู้ต่อไปแล้ว
แล้วก็ได้ไปกรุงเทพมาละ
แอนเรื่องกรุงเทพพ่อได้ใส่ได้ซอยห้าเตียเขาจะรีตวนเฮาเนาะ
แต่ขายกระเป๋าครับนำ
เออพ่อได้กับเขากับน้ำ
ไม่ได้ไปก็ไปเอกดิไอ้
อันนี้ก็
ขับรถไฟไอ้ใช่
บอกกับเอกบอก
ยานรับมานะ
เออไปน้ำเล่าเนี่ยเอกนั่น ไปน้ำเล่าเนี่ยเราครั้งเดียวเราออกนอกลู่นอกทางไง เราตั้ง จี พี เอส มาถือก็ไม่ยังดอก ขอตะโคกตะปลา ไปเข้าพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องครับ พี่สุกับมันพ่อพี่สุพี่น้องเอ้ย
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนน่ะ เอ้ยมีแต่ปูมันหมันครับเนี่ย มีแต่ปูมันหมันไป เอาเดี๋ยวมันก็มาทางนี้บ่นี่
ลูกผู้สาว
ลงทางดิ
ผู้สาวหลายทั้ง
โอ้ยมันก็หลายแล้วนะ ไร โอ้ถึงอยู่ถึงอยู่ ว่ามันได้ผิดทาง
ยังไม่เสร็จ มันเหลืออันนี้ไง
ทำไมไม่ทำให้มันเสร็จ
เสร็จแล้วอ่ะ ทำไมทำให้เสร็จมานะ
เพราะว่าชุดนะแหม่ จะนายเนาะสู ไอ้กับน้องแม่ ผู้ใดตด
ไปป่ะ
เอาแล้ว เอาแล้ว หาคบกันแล้ววันนี้ <laughs> พี่เจ้ายันเจ้ายันมันบอก เอาเข้าออกแล้วแม่ เอา มาดักซุป มาดักซุป ไปพี่น้องเข้ามาเนี่ย ได้ล่าแล้วพี่น้อง ได้ล่าแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยโอ้ ร้อยเรียบเรียบร้อย อาเป็นในเรื่องลาเด้อ ของทางไป ทางไปอาสมเขาไหม คืออัตคัดแต่ว่าทางไปอาสมเขาไหม เฮ้ยเหม็นแต่เหี่ยวเนาะไอ้เนาะ เนี่ย มาครับพี่น้องครับเก็บของเก็บยังขึ้นรถแล้วจะเป็นยังเป็นยังวุ่นวายพ่ายกระตาครับ เมื่อคืนเขาเจ้าก็ไม่เหี่ยวเสร็จเต็นอยู่ สี่หารอบโอ้ อาจสิพี่น้องอาจสิเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าคำว่าเหี่ยวใส่เต็นคือเหี่ยวใกล้ๆเต็นบ่แม่นเด้ โปรดทำความเข้าใจไหมเหี่ยวใส่เต็นเลยครับ โอ้ จนผมได้ประกาศหน้าเวทีเนาะฉากฉากกัน ออกไปหกเคย <coughs> จนว่าอัน ซุ่มมันไอ้บ่าวตุ้ยแม่โลได้ไปกันนั่นหาแนวมากันเอาหาผามากัน
บ่ไหว
คือไปเหี่ยวใส่หม่องเรานอนน่ะไหมเรานอนอยู่ไหมไปเหี่ยวใส่เราไหม
โอ้
เราห้องโวยวายขึ้นเลยไปขึ้น ที่แรกว่ามันเป็นอย่างเนาะออกไปโอ้เปียกเอ พี่น้องอาจจะบ่เข้าใจเนาะว่าเขาจะไม่เหี่ยวใส่มันสิเป็นจังได พี่น้องเคยดมแอมโมเนียบ่
แอมโมเนียหนัก
หนักๆแบบ
ๆคัก
จนห่วย
อยู่บ่ได้
คักเติบอยู่แล้วห่วยตันไอ้ว่าสิแยกกล่องไปหาตูนแม่นอยู่บัดตู
หืม แม่นเคยแล้ว
ฮะได้แล้วบ่ เอาพี่น้องเบิ่งพระเอกตัน
ดีครับ
โอ้ครับมา รอจักหน่อยนะพี่น้องอดเอา
ไม่ได้เช็ดหน้า
เอาเขาก็เช็ดหน้าแล้วมื้อนี้ มีเวลาเช็ดหน้า ขอบคุณพี่ๆน้องๆวิเชียรบุรีครับเมื่อคืนนี้ครับม่วนซื่นหัวแซวกันโอ้ถือว่าหลายครับ
โอ้เรือบักหลายเลย เนาะ
ยังล่ะคนมื้อเช้าเนี่ย
แม่น
ครับ
<laughs> คิดว่าน้องสิว่าอิหยังวะ
แล้ว ว่าเป็นอันนี้ซะเด้
โอ้
โอ้โหเขาคือกินเล่นไม่ใช่ครับ นะครับ คือว่ามวลซืนหัวแซวกัน พอสมควรครับพี่น้อง กะ ตอนนี้กะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับโอ้เราคือมาแห้ง
อืม
มาแบบบ่เบรกเลยเว้ย
คืนนี้เราเจอกันนะครับอยู่ที่ตลาดหนองบุญมาก
อยู่ที่ หนองบุญมาก ตำบลหนองบุญมากอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาครับผมพี่น้อง
ชสีมา ก่อนกลับศรีสะเกษครับ
ไปมวนไปซื้อน้ำกัน ก่อนสิกลับไปเมื่อบาน ใส่เข้ามาเมื่อบานใช่ไหมศรีสะเกษ
เมื่อวันไป
ไปดูเฮไกล
ผมมาใส่ได้อยู่
ไกลครับไกลแน่
ไปที่บ้านน้องอุ๋งอิงนะ บ้านน้องครู
อ๋อมันบ้านบ้านน้องอุ๋งอิงเล่นบ่หมู่บ้านนั่นมันบ่
แม่นบ่ บ้านน้องครูแม่นบ้านน้องครู
เล่นอยู่วัดนี่ไหมได้นอนเลยบอกเพิ่นไปพี่น้องว่าผมบ่ได้นอนเลยครับเมื่อคืนนี้ ก็คือผมล่ำล่ำเรื่องนี้บ่ได้นอนจักเทื่อดอก สังทองมาป่าครับพี่น้องครับที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นสิเล่นนั่น
น้ำปลาสิ
ป่าสีต้นแต่ป่าสีต้นก็ได้ออกดูอยู่นะครับแต่ว่าออกฉากเดียวเอา
แบบได้อีก ออกดูออกจากเดียว
ผู้อื่นไหมหมายถึงผู้อื่นไหม
อ๋อ
แต่ของนี่ไม่ได้ออก เมื่อคืนนี้อุ้ยคนแน่นครับ ออกไปแพ้เงิน
ที่
พี่น้องครับ ออกไปแพ้เงินนี่ ผมยังแค่ครึ่งวงกลม เอาดูพด
โอ้ย
เดี๋ยวไอพี่น้องเพิ่นไป
เหรอ
เดี๋ยวเบิ่งบ่ว่าคลิปนี้
โอ้เบิ่งเพลงคนดีเฮา
มันหาซื่อๆเนาะ เอ๊ะมาสวัสดีแล้วเว้ย เพราะว่ามัน
เห็นว่าคนละคัน
ว่าครับ
นั่นของไหลนั่นแหละ
อันนั้นเต็มกระบะ
รถผู้ใด
จังแล้ว
อืมซอยเยอะแยะเนาะ
เนี่ย
วิเชียรบุรีนี่
กี่ก็เล่นอยู่ในนี่วัดในเรื่องสิ ให้ลงวัดเนาะ
มันมีสองวัน
งั้น วัดนอกวัดใน กะตัดออกคือเก่าล่ะ
อ๋อนี่บอก
อืม ให้มาเล่นเบิดล่ะสุวรรณสุวัดตะล่ะอำเภอนี่
มาดูบ่
อืม ระเบียบมาดูดู เจ้า ตอดลำเอาแถวนี้
วัดป่า
นั่นนี่ คณะใดนะ
ป่าเรไรทอง
แก่นนคร แก่นนครหนึ่งลุงที่ว่า
หนึ่งลุงที่ว่า
มันจ้างยากจ้างหมอลำใหญ่น่ะมันเต็มมันเป็นหยังดอก
เอาเป็นว่าเขาบ่มี
อืม
แต่ว่าคิวมันบ่มี
คิวว่างนะมันบ่มีพี่น้องกันสิจ้างหมอลำนั่น
เลยบ่จ้าง
ผมสิบอกให้เด้อจ้างตั้งแต่เนิ่นๆแม่น
ปีสองปีครับ คันคิดว่าสิเฮ็ดงานใหญ่เนาะ
คันสิมาจ้างว่าสิจ้างเอาปีนี้เลยจั่งซี้มันบ่ได้มื้อบ่แม่นหยังดอกคันให้หมอลำเรียกมื้อให้นั่นอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นอยู่
แต่ว่าคันเจ้ากำหนดเนาะ
แต่มันบ่แม่นเดือนที่จะเราจะจัดงานนี่บัดนี้
แต่ก็กำหนดมาก
อืม
บ่ได้ดอกอาจสิกำหนดมากับปีสามปีเนาะ
แม่น
คันอยากให้แบบ
ครับ
ได้เลยไหม
แม่น
บ่เผลอสามปีก็อาจสิบ่ได้
เพียงเมื่อคืนเพิ่นก็จ้างต่อได้ปี
หกเก้า
หกเก้าโอ้ย
มื้อนี้ละมื้อเดียวกัน
มื้อนี้ล่ะเขาบอกเขาเจ้าจัดแต่มื้อนี้
ครับพอ
ของทุกปี
แปดเก้าสิบไว้ก็
นะ
อัง
แม่น
สิบมกรา
แม่น
หกเก้า
พ้อกันเด้อพี่น้องครับสิบมกราปีหกเก้าพุ่นละอยู่นี่ล่ะหกเก้านี่ล่ะ
โอ้
โอ้
ถนนก็ไป
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับหลังจากที่เราเตยล่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพอดีที่วิศักก็เริ่มแบบเบลอๆแล้วตอนนี้พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับขออนุญาตเดินทางครับ
ขออนุญาตเดินทางครับพี่น้องครับ